เฮ้ยทีมงานช่าง ตอนนี้อ่าอาจารย์ที่ RDT เขาแจ้งมาว่าแจ้งจับงูเห่าสามเหลี่ยมสั้นนิดเดียว ยาวสิบเมตร
ผมยาวป่าวะ
อ่า สีสีแดงเหลืองอ๋อย โอเค โอเค พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้ว ไปไปไปเดี๋ยวขออนุญาตหัวหน้าเชียนไปจับงูแป๊บนึงก่อน ใช่ไหมบ้านหลังเดิมนี่
ก็บ้านที่เรามาจับอยู่งูเหลือมน้อยไง
ใช่ ที่แจ้งจับงูไปใช่ไหมครับ ที่แจ้งจับงูใช่ไหมอ๋อ หลังนี้ผมเคยมาจับไปแล้วรอบนึง เดี๋ยวเคลียร์หมาผมหน่อยนะครับ เคลียร์หมาให้ผมหน่อย เอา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 เข้าบ้านเลยก็ได้ครับ นี่เป็นบ้านหลังเดิมใช่ไหม
บ้านหลังเดิมครับที่เคยมาจับตอนกลางคืนนะครับ
อ่า ตอนกลางคืน
จะเป็น
ที่อยู่ตรงไหนนะ
งูเหลือมน้อยนะครับจะอยู่
อ๋อนี่อ๋อ บ้านหลังเดิมตอนนั้น จับไปอยู่ต้นนี้
จะอยู่ตรงนี้ครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่ผมจำได้
มันอยู่บนหลังคา
ว้าว ผมไม่ได้เอาอุปกรณ์มาเลย อยู่ตรงไหนนะครับ
เมื่อกี้มันอยู่เนี่ยมันได้เลื้อยไปหลังคาด้านโน้นแล้วอะ
ตัวตัวใหญ่ไหมครับ
ยาวประมาณสองเมตรนะ
สองเมตรเอ๊ะน่าจะลงไปแล้วมั้งผมว่า
อืม เราก็
ไม่อะพี่เฝ้าอยู่ไม่เห็นมันลง มันไปเลื้อยไปทางข้างโน้นอะ
อ่า ไม่มีนะครับงูเหลือม
โน่นโน่นหลังคาโน้น
ขึ้นขึ้นฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ใช่มันเลื้อยไปหลังคาโน้น
ขึ้นข้างบนแล้วนะ
ใช่ พี่ว่ามันไม่ได้ด้านบนนะ
ปะเจอไหม
ยังเดี๋ยวเช็คให้ครับ เพื่อความสบายใจของประชาชน
ดันสองมืออ่ะไอ้น้อยเป็นไง เจอไหม
เจอแล้วครับตอนนี้
โอ้โหนี่ทำงานยากหน่อยนะครับ อยู่บนฟ้าท็อปตูขึ้นมาแล้วถ่ายรูปให้ได้ได้ปะมือนะ
ตอนนี้กลัวนะครับ กลัวทั้งไฟกลัวทั้งทุกอย่างนะครับ
กลัวทั้งการอ่าไฟรั่ว
ตอนนี้
แล้วก็
เราต้อง คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวเองด้วยครับ ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้งูก็
งูเริ่มขยับแล้ว
มองเห็นนะเนี่ย ตอนนี้เริ่มขยับตัวแล้วนะครับ ก็คือ อ่า มันอาจจะร้อนนะครับ ตอนนี้ก็คือได้ยินเสียงเราด้วย
เราตอนนี้เราก็ร้อนเหมือนกัน
ก็คืออาจ
เอางี้ เอางี้ อ่ากวนกวนกวนคนนึง เนี่ยมีอาจารย์ท็อปนะครับเงินเชือกโอ้โหมืดตึ๊บมองไม่เห็นหน้าเลย เอาไง
เราทำงานลำบากมากเลย
อยู่ริมนู้นเลยดินู่นนู่นนู่น
อ่ะริมนู่นเลยริมนู่นเลย
ไม่ใช่ว่าเราลีลานะครับ เราต้องอ่าประเมินสประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับ
อันตราย มากเลยเนี่ย
คือการทำงานทุกอย่างนะครับเราต้องเน้นความปลอดภัยนะครับเป็นหลักนะครับ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไอ้น้อย ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้านนะครับ ให้ทำการกระเทาะ
ไม่ได้ทำโดยพลการนะครับก็คือเจ้าของบ้านอนุญาตเรียบร้อยนะครับ
อ่าครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง พี่ขออนุญาตบันทึกนะครับ อนุญาตนะครับพี่
ค่ะอนุญาต
โอเคครับผมขอบคุณครับอ่ะเอาแผ่นเดียวพอ
เนี่ย
เราจะอ่าทำให้มันน้อยที่สุดนะครับ
ดึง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 เลยดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท็อปท็อปล้างไว้ล้างล้างไว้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 หาหัวก่อนล้างไว้นะล้างไว้นะ
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย ดึงตามยาวน้อย ดึงดึงตามยาวได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท็อปพี่หา
เรียบร้อยนะครับทำงานโดยยากลำบากหน่อย
สุดๆแต่ก็ภูมิใจนะครับ
เท่าไหร่สองชั่วโมง
นะสองชั่วโมง
ซ้ายอุกาบาต。